ชอบมาเล่นพอแพนฟาแนมนึง
ไป
เฮ้ยชิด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 นี่ตัวหนึ่งชิดนี่ตัว
เจ็บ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 เหลือหนึ่ง
โอ้โหพี่จอยอยู่ข้างหลังสุดพี่จอยหลังสุด
เฮ้ยเอา มาใกล้แล้วอะสองตัวเลย สวยแล้วครับ
ด้วยโว้ให้หน่อย
ยังยังไม่เข้ายังไม่เข้า
เบรกซ้ายไว้
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
เดี๋ยวกลับดูกลางนะ
กลางบอมกลางบอม
ปาดไม่ได้นะ
ถ้าจะอยู่ข้างบน
ดูอยู่ดู
ข้างล่าง
ตัวหนึ่งข้างล่าง
กิ๊กเราป่าดได้ปะกิ๊กเราป่าดหน่อยเราป่าดหน่อยดิ้งขวาขวาเอลโบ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 สุดท้าย
จอยอยู่นี่สว่างจอยอยู่นี่เจ็บด้วยสามเลยครบเลย
ไปขวาไปขวา
เอโบ
สองตัวสองตัวครบครบ
เอโบนี่กับเอโบ
อีกตัวจริงอีกตัวนึง
สวย โอ้ย
Valorant จี โล
เดินไปบีเดินไปบีบีบีแล้วบีแล้วบีแล้ว
เราเยอะ
บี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 
ผมยังไม่ทิ้งเอนะ
อ่า
สองสองตัว
สองตัวสองตัว
เศษกับโซว่า
สามเล่าสามเล่า
สแกน
สามสองตัวสองตัวเหลืองสองตัว
บอลหมดบอลหมด
<laughs>
บอลตัวหนึ่ง
ตัวตัวตัวหลังเหลือ
สไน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 
เฮ้ยขวาขวากลางเข้า
เฮ้ยขวา
เฮ้ยเอ้า น่ากินน่ากินมีตัวหนึ่ง
ไปแล้ว
ไอ้บอมสองตัวเลย
Spike planted.
เสกเป็นคนวางอ่ะ
สองตัว สวย กิ๊กมันมามันมาก่อนวะ โอเคโอเค
ไวเลอร์ทำอะไรไม่ได้จริง
สไนอยู่นี่นะ
ไม่มันมันมันเลื้อยมาก่อนที่จินจะเดินมาเพราะว่า มันเลื้อยมาก่อนเลยอ่ะ
นั่นเลยครบเลยสองตัวสองตัว
เอตัวหนึ่งเอตัวหนึ่งเอตัวหนึ่ง
ไวเปอร์เจ็บไวเปอร์เจ็บ
พี่ก็ได้
เสกกับไวเปอร์อยู่นี่เสกกับไวเปอร์อยู่นี่
ตัวอยู่เนี่ยสองตัวเลย
เอาป่ะเอาป่ะเอา
ตัวนึงอีกตัวนึง
สวย
เฮ้ยโอ้ชิดขวาผมโดน
รอเพื่อนรอมันวางเลยยังไม่วางเฮ้ยที่วางตัวนี้
กูได้กูได้ตัว
ตาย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 
ที่วางกับที่วางยัดไซได้
สองสองสองเหลือสองตัว
recon นะ recon
recon recon recon
ตัวท้าย
ท้าย
ตั้งเป้าตั้งเป้าเลยกิ๊กตั้งเป้าสายอ่ะเออตั้งเป้าสาย
เป็นมีบอมปะบอมลำไหน
ไม่มีมีบอมดับในไซ อยู่สามเหลี่ยมได้เลย
ถือปืนเลยถือ
เล็งสามเหลี่ยมพอ
แต่ล็อกให้
สวย
สวย
มามามา สวยเอาเลย
เปิดมัน
ตะกี้ตะกี้ตัวนึง
ลามอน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 ตัวบ้านตัวนึง
เข้าไป
ไม่หลังบอมแล้ว
หลังบอมตัวนึง
ล็อกล็อกซ้ายอยู่
ช่วยเคลียร์ช่วยช่วยเคลียร์ขวาหน่อยช่วยเคลียร์ขวาหน่อย
ล็อกซ้าย ซ้ายซ้าย
เอาโอเคโอเค
เฮ้ยหลังบ้านตัวนึงข้างบนข้างบนตัวนึง
งั้นเดี๋ยวซ้ายเอาซ้ายเอาซ้ายล็อกไว้นะ
มาหนึ่งจะหมดแล้ว
วาง default วาง default ล็อกให้หน่อย ข้างบนข้างบนข้างบน
บนบนตัวหนึ่งบนบน back site หนึ่ง
ทั้งสองกันหลังซ้าย
ช่วยดูล่างอยู่ช่วยดูล่างอยู่
หลังซ้ายสองตัวหลังไอ้ตัวนึง หลังซ้ายตัวนึง
back site back site หนึ่งลบเก้าเก้า
เอาข้างหน้าพี่จินตรงนั้น
ขวาได้นะ
เนี่ยตัวเนี้ย
หายตัวนี้หาย
ต้องหลัง
ไปไปไปลบโอ้โห
เฮ้ย โอ้โหตัวเลยสัตว์เอ้ย
ไม่ใช่
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว เดี๋ยวเล่นข้างบนเดี๋ยวเล่นข้างบนดูให้
ทำไมตัวนึง
ไม่ที่มาช่วยช่วยดูหอข้างหน้าอ๋อโอเค
สองนะ
ได้พี่ได้
โอเค
ฮิวจอยเจ็บแล้วยิงร้อยห้าเอ้ยฮิวได้
ถ้าใกล้แล้วเดี๋ยวพี่จะ slow break ก่อน พี่ slow break ก่อน
จะถาม
ผมว่าของเบรกอะ
เอาเลี้ยงสองตัว
จะเข้าละ วอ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 
แก้แก้แก้
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ตายแล้วครึ่งหลอดแล้ว
ยังไม่
ตัวตัวนึง
ครึ่งหลอดแล้ว
เปิดบอล
จะยัดเหลืองยัดเหลืองยัดเหลืองตาย
เหลือซ้าย
โก้อยู่โก้อยู่ไหว
ไหนสวย
สวยจิน
เอยกละ
มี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 อีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยเฮียวอแตกไอสัตว์
เอเพิ่งยกเอเพิ่งยกแป๊บนึง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ล็อกให้อยู่ล็อกสโนว์แมนอยู่
เดี๋ยวกูยิงรอยิงรีคอนให้
ชุบไม่ได้หรอวอแตก
เอขึ้นคิเช่นไป ขอบอลได้
โดนวะ
วอเลยวอเดี๋ยวยิงให้ยิงให้
ปืนถือปืน
งั้นจินรอยิงรีคอน
ไม่ไม่ถือปืนนะ
รีคอนให้เราเด็ก
โก้อยู่
แก้ตัวนึง
แก้ตายแก้ตาย
แก้ตายแก้ตายแก้ตายตัวแก้ตาย
เอา
บน site ตัวหนึ่งตัวนี้อยู่ใน
สวย
site ล่าสุดรอได้รอได้เอาได้เอาได้เอาได้
วนบอม
รอรออยู่รออยู่โอเคสวยครับ
จินมีชุบใช่ปะ
อ่าเก็บออฟได้ใครเก็บเก็บเลย
ตาลองเกมเลยก็ได้
เก็บไปเก็บไป
มาตีบีง่ายๆเนี่ยมาไม้ไม้ดักดักตุยนะ
ลองสายใกล้
ได้ได้ได้
เฮ้ยระวังตรง
ไม้ไม่ต้องมา
ลองใกล้เอ้ยเหลืองเหลือง
ฮะ
เยลโล่
ชุบได้เนี่ย
เปิดบอลได้
ชุบชุบชุบจินชุบเฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้ ไป
มา
เข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวโดนให้
หลังตุ๋ยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ดูอยู่ดู
โพสแทนดีๆนะโพสแทนดีๆนะ
ระวัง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  รอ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 
ของหมดนะวอลหมดวอลหมด
ล็อกให้อยู่
เลยรอเลย
เล่นได้
ในไซส์ไม่มีเอ้ยในไซส์ตัวนึงบนไซส์ฮอตัวนึงฮอตัวนึงบนฮอตัวนึง
เอาเอาต่อไหมเอาต่อไหม
มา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 
อยู่บนไซส์ตัวนึง โหในไซส์หน่อย ไซส์น่ะ จินฮิวหน่อยดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีฮิวไม่มีฮิว <laughs> เลือดกูยังจะตายเลยสัส
สองตัวสองตัว
slow ไว้ slow ไว้ slow ไว้เบรกได้เบรกได้
สองตัวนะ
มีคอนไซ
มาช่วยออกนะ สวย snowman ปะ สวยครับ
กูดู พี่ดูไอ้ออกแม่งสเปรย์เหมือนเคาน์เตอร์เลยสัตว์ แฟดต้องแฟดของขอ
มีตัวนึง
ขวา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 
ไอ้ขวา
ได้
ฮิวด้วยปะ
เตตายแล้วใช่ปะกล้าเขียวแล้ว
ก็
ตายตายตาย
เฮ้ยหลังบอลหลังขวามือ หลังบอลขวามือ
ซีทีซีทีออกซีทีออกซีทีตัวหนึ่งซีทีตัวหนึ่งไม่ออกได้ได้ได้ซีทีตัวหนึ่ง
โดนแฟดโดนแฟดโดนแฟดกูโดนแฟด
โอเมนไม่รู้วับไหนนะโอเมน
แล้วหนึ่งวาง
เฮ้ยอยู่อยู่ที่ตัวนึง
เอลโบเอลโบเอลโบ
ไอ้บอลตัวนึง
แล้วก็ติ
วางวางแอบ
ไอ้สองเลยครบละครบละฆ่ากันครบละ
ไอ้โดนแฟดกูโดนแฟด เอฟโดนเอฟบอลตัวนึง
โซโลซีทีแล้ว
เดี๋ยวควันเอลโบให้ควันเอลโบให้ควันเอลโบ
โบตาย
ล่าสุดซีทีล่าสุดซีที
อันติทำไมมันครอบได้เล็กจังวะ ลองอุกะ
ตอนนี้จากซีทีนี้ล่าสุด
ใช่จากซีทีล่าสุดอะ
ฮะ
เอ้ยเอลโบเอลโบ
เฮ้ยยูฮอยูฮอยูฮอ
ตายตายตาย
เฮ้ยมันยิงวอมันยิงวอ
แบ็คไซด์ แบ็คไซด์ตายมีตัวหนึ่งซ้ายซ้ายกล่องเขียวซ้าย
อ่ะ
เฮ้ยบะ
ตายตายตาย
สแกน สแกนสแกน
มันเห็นเราสามเลย
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวควันเดี๋ยวแล้วข้างหน้าเดี๋ยวแล้วข้างหน้าเออ
เล่นหลัง เอ้ยยูฮอจานออกเจอข้างหน้าเจอ เอ้ยหลังซ้าย
เฮ้ย
ไกลแบ็คไซด์
ดอดดอด
โอเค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 
ซ้ายเฮล
อ่าอ่าจินจินดูอยู่
สี่วิมีแฟดพี่อ่ะ
สี่วิสี่วิแฟดสี่วิแฟด
ไปปะหนึ่งสองโอเค
ข้างใน
หลังซ้าย
เฮ้ยหลังบอลมาเหรอ
โอ้โห
ซ้ายตายหลังซ้ายตาย
เอาตัวเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตัวสองตัวเลยทีทีออกมาแล้วนะตัวหนึ่งสามเหลี่ยมแล้ว
สวย
สวยไม่ดี
อีกตัวตัวตัวเจ็บ
แฝงหน้าให้แฝง
ถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ไม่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 ละ
เปิดบอล
ยอมถ่ายละ
หนึ่งปิดบอลหลอกมัน มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งโซว่า
เราไปเอาอยู่
ไปละ
เฮ้ย
บีเอา
พี่ลองตัว
แง้มแง้ม
ตัวหนึ่ง
นึงพี่ลอง
ออกแง้มออก
ตายตายตาย
พี่ลองตัวนึงพี่ลองตัวนึง
โอเคโอเค
พอสองสองนะ
แต่พี่
ตาย
ถ้าสุดพี่ลอง
โอเค
ไปไปมาร์เก็ตได้
อ่าเดี๋ยวพี่เล่นพี่เล่นฝั่งเนี้ยเอาบอมดับนี่
เจ็ด
ลำดับเลย
บอมดับบอมดับ
แม่กดติด กดดูให้กิ๊ก เฮ้ยอยู่สั้น
มามามา
คับบี้ล่าสุด
กูเล่นอยู่หอเลย
ไหลได้ระวังระวังไหลมา
ฟังอยู่ฮอ เอ้า
เพื่อนอ่ะพี่ยูฮอเลย
บอมดับ
บีเอาบีเอาตัวหนึ่ง
พี่ยูฮอเลย
เข้าวาร์ปละ
วาร์ปสองตัววา
ในวาร์ปสองตัว
เฮ้ยขาวขาวขาว
ร์ปสองตัว
เดี๋ยวจีรอเข้าวาร์ป
ไปตัวขาว
สองตัว
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ขาว
เดี๋ยวเข้าวาร์ปเข้าวาร์ป
แกก็ตีเอแกก็ตีเอ
เข้าวาร์ปนะ
อีกสองตัวอีกสองตัวอีกสองตัว
สองตัว
อีกตัวหนึ่งชิดชิดผมชิดขวาผม
ครับ
โอ้ย
หมดพินหมดตัวพินหมด
เอ้ยแฟด
ใกล้ลงหรือว่าพ็อกเก็ตปะ
มันโดนแฟดมันโดนแฟดแฟดหลังวอแฟดหลังวอ
ยูฮอยูฮอตัวหนึ่งยูฮอตัวหนึ่ง
พ็อกเก็ตหนึ่งพ็อกเก็ตหนึ่งพ็อกเก็ตหนึ่ง
เฮ้ยกูโดนแฟ
พ็อกเก็ตตาย
ยูฮอปาด
ดกูโดนแฟด
เคลียร์เคลียร์
ยูฮอยูฮอตัวหนึ่งยูฮอ
กูกูโดนแฟดกูโดนแฟด
แป๊บแป๊บแป๊บ
หลังบอมตัว
ตายแล้วยูฮอตายแล้ว
หลังบอม
หลังไซส์เนี่ย
แฟดแฟดได้ปะแฟดได้ปะอ๋อง
ไม่มีไม่มีเอาวะหนึ่ง
ขวาใกล้เนี่ย
มามา
สองตัว
ตัวนะสองตัวนะ
ดูขวาให้
ซ้ายขวา สวย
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 สองหนึ่งสองหนึ่ง
แป๊บแป๊บเดี๋ยวพี่ควันปิด เดี๋ยวพี่ควันวางเลย
ระวังเฮเว่นทำตีดี
วอลจะหมดจะหนอก
วอลหมดไอ้ทีทีที
ดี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 หัวแตกหัวแตกหัวแตกปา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 เอา
หลังบอม
มามามา
ครับ
สวย
ไป
ตัวเดียว
เอาหัวเลยวะ
เข้าบอมไปละ
ทิปเปิล
ตัดตัวนึง อ๋อเจ็บโอเมนกับไซเฟอร์เจ็บยูฮอตัวนึง
ไอ้หยอง
วางหนึ่งวางหนึ่ง
ใกล้ไปเนี่ย
ตัดตัว
ตัดกระดิฟอ
ดีฟอลตัวนึง
ล่าสุดในยูฮอมีนะ
เดี๋ยวพี่ต้องเอาอยู่หอว่ะ โซว่าโดนช็อต
โดนช็อต
อยู่หอสองช็อตหนึ่ง
สอรี่เลยช็อตนี้
อืม
เนี่ยถ้าผมไม่พลาดใน
แต่อยู่
default ตัวหนึ่ง
สโลสโลหมดพี่เอาเลยนะโอเคปะสโลหมดเอาเลยนะ
มามา
เดี๋ยวแฟดขึ้นฮะว่าไม่มีแฟดไม่มีแฟดไม่มีแฟด
เดี๋ยวดูรับเตอร์ให้ดูรับเตอร์โก
เอาเลยแฟดแฟดแฟด
มีแฟดไม่มีแฟดโอ้ไม่มีแฟด
ลองฟันหน้าบีบสโล
โทษเน็ต
ตะโลตะโลตะโล
ตาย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 
โดนเน่โดนเน่
ดูให้ บอปิด
พร้อมยังจะปัดจะปัดบีเมนในไซต์ตัวหนึ่งเสก
มีในซ้ายอ่ะเช็คในซ้ายหน่อย
ฟังซีทีอ่ะ
ตายตาย
เคลียร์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 
ซ้ายตาย
เฮ้ยกดอันติไม่ได้
ซีทีตัวหนึ่งซีทีตัวหนึ่งซีทีตัวหนึ่ง
มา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 
วางวางวางคิดไป
ลงมาวางกิ๊กลงมาวาง
ตาย
เฮ้ยเฮเว่นเฮเว่นตัวท้ายอยู่จอย อยู่ข้างในหลังแพง
ช่วยดูอยู่ช่วยดูอยู่
ดูซีทีให้เลย
ที่มันไปยิงอะไรบอก
ซีที
ดูไม่ได้นะหมด
สปัดช่วยซีที
ซีทียังอยู่
อยู่ซีทีอยู่
ถอยดีกว่าเฮียเดี๋ยวเสียปืนเล่นเลยนะจินเจ็บอ่ะ
ซีทีตัว
ซีทีสุดท้ายซีทีสุดท้ายซีทีสุดท้าย
คอร์สคอร์สไม่เดี๋ยวจะหน่อง เราช่วย
มีคนรอให้เว้นอยู่ปะ
ดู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 พี่ดูเลย
ขาย
ไม่
สองตัวสองตัว
เยอะ
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไม่เห็น
ฟังขวาไกลเคลียร์
ตัวเดียวตัวเดียวจินฆ่ามันได้
อันนี้ถอยมาได้ปะ
ไปเอได้ปะกลับเอได้ปะกลับเอได้ปะกลับเอได้ปะ
ปั๊บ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 
จินต้องวิ่งกลับเลยบอมบอมจินบอมบอมบอม
บอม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 
เฮ้ยระวังระวัง เค โอ ระวัง เค โอ อยู่
แกต้องถอยไปช่วย
นี่เนาะ
ต้องกลับมาช่วยจินคนหนึ่ง
ไปหนึ่งเดี๋ยวกลับไป
ผมละโฮในบอมให้
ระวังแรมระวังแรม
เดี๋ยวล็อกแรมก่อนไปหนึ่ง
ระวังริเวอร์
น้ำไต
เดินเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
ผมได้ครับบอ ตอนเฮเว่นเดินออก
อ่าเดี๋ยวเดินเทสอ่ะ
ล็อกซีทีให้อยู่
มา พี่หันดูเฮเว่นนะ
ได้ไหม
วางแอบ
back site เนาะ แต่ดู heaven ให้
เดี๋ยววางใส่ดูแลมให้
ดูซีทีอยู่
ดูซีทีผ่านได้อ่ะ
อ่า
อ๋อโอเคไม่ต้องเดี๋ยวผมดูนี่
อ่าได้ได้เดี๋ยวเราช่วย heaven
นะครับ
ลาไม่มีอ่ะ
บอก
คิวจอยซีดีคิวจอยซีดี
ทีทีที ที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 ต้องยัดมานะ
ช่วยเราให้ช่วยเราให้
วาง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 
ล็อกซีทีให้อยู่ ล็อกซีทีให้อยู่
ดูเชือกอยู่
อ่าเทรดกันไหมที่อ่ะเล่นสองสองเลย มันมาหลังไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยมาบนบน heaven พี่ติ
โอเคโอเคโอเค
แล้ว
เลดเลดอยู่หน้า B นะ
เข้าโลบได้นะ
เอ้า ดูด
สวย
เดี๋ยวพี่ช่วยได้
เข้าโลบได้เข้าโลบได้เข้าโลบได้
ปืนข้างหลังพี่หยอง
ปืนอะไรเอ้ยมันปืนอะไรอ่ะ
อ่องลองลบ
ลองเชือก
ปืนปืนดีปืนดีแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกควันอีกรอบ
ปืนใหญ่ได้ปืนดีนะสองกระบอกเลย
มาดูเชือกให้ละมาดูโลบให้ละมาดูโลบให้ละ
แป๊บแป๊บจะเก็บปืน
ด้านหลังมาดูเองนะจังหวะเนี้ย
จะถอยละจะถอยละ
มาอยู่ตรงไหนวะ ดูเองนะดูเองนะ
ฮิวได้ปะกิฮิวได้ปะ
เออ
ได้ได้ทีที
ได้ละได้ได้ละได้ละ
มีมีแท็บอะไหม
กินเล่น safe เลยกินเล่น
บีมี heaven
safe ปล่อยปล่อยได้ปล่อยได้
B มาตัวนึง
ของแตก
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้า site
ไม่มีของอะนะ
ดีอยู่
เติมซีดีเติมซีดีเติมซีเติมช่วยอยู่ช่วยอยู่ลอง heaven ลอง heaven สวยสวยอีกตัวหนึงอีกตัวหนึงสวย
สวยไหมสวย
อีกตัวหนึ่งในบอมในบอมสวย
สวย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 
ได้อยู่
ลบวิ่งไป
สองตัว
มาช่วยเอา
อีกตัวหนึงตัวหนึงอีกสองตัวอีกสองตัว
ช่วยได้ปะสวย
อีกตัวอีกตัวอีกตัวคิวจอย
อีกตัวหนึงตัวหนึง
ตัวนึง
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
อ่ะเทอยู่เทอยู่เทอยู่
มาป่ะนะ
เอ้ย สวย
ข้างในข้างในข้างใน
สไนสไนลบสไน
ไปโดนแฟดโดนแฟด
เฮ้ยระวัง heaven
ฮัลโหล
สวยปล่อยได้ปะ
ช่วยด้านหลังมาช่วยด้านหลังมา
อีกสองอีกสองอีกสองตัวสองตัวสองตัวขึ้นขึ้นขึ้น
เปิดเปิดเปิดเขตแล้วเปิดเขตแล้ว
สโลให้
กูได้ใน
เปิดเขตแล้ว
แล้วสโลให้แล้วสโลให้แล้ว
กูได้ในกูได้ใน
ถ้ามันขึ้นถ้ามันขึ้นเดี๋ยวโดดถ้ามันขึ้นเดี๋ยวโดด
มันชุบเรา สวยจ้าดอกปล่อยได้ปะ
สอง
สวยด้านหลัง
กูไปแล้ว
มาหนึ่งดูดูกลางให้อยู่ดูกลางผ่านให้อยู่
ดูบีเมนให้ดู
เฮ้ยระวัง
เก็บของนะเก็บของนะ
บีเมนให้บีเมนให้
มีฮิวปะฮิวได้ปะฮิวได้ปะฮิวได้ปะ
บีเมนให้อยู่ ดูบีเมนให้อยู่
ฮิวได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้จ้าดอก
เอออยู่ทางลบตัวหนึ่งเมลอยู่อยู่เมลหนึ่งอยู่เมลหนึ่ง
ล็อกบีเมน ดูบีเมนให้ได้ปะล่ะดูบีเมนให้หน่อย
อ่าอ่า
โอเค
สองตัวสองตัวอยู่โซนนี้
บอมดับ
บอมดอก
ดูบีเมนอยู่
ปล่อยนะมันเดินไม่ได้วะ
มึงจะมึงจะปล่อยบอมเล่นดิโอเค
สวย
ก้าวสุดท้ายละ
แล้ว มาแดง
เย็นเย่
Concussing.
เข้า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 เยอะมาก
กูไปเล่นโย
ช่วยบอม
สวยจริง
อีกอีกสองอีกสอง
สี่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  สี่สองสี่สาม
ในบอมป้าสกิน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 สุดท้ายสกินสกินสกินเออ โอ้ย
อะไรใครบอกใต้ตีน
ไม่ไอ้กีกับพูดว่าใต้ตีน